สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จแล้ว คือดวงแก้วคืนดวงณห้วงหาว พนมบัวหัวใจประพรายพราว แผ่นดินร่ำฟ้าร้าวหนาวน้ำตา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
ผลการแข่งขันกีฬานักเรียน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 40 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง โอ่งมังกรเกม 2025 ค่ะ หลังจากที่นักกีฬานักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 40 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง โอ่งมังกรเกม 2025 ซึ่งได้เปิดการแข่งขันไปแล้วนั้น ช่วงนี้ไปชมผลการแข่งขันของนักกีฬานักเรียน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งมีดังนี้ค่ะ กีฬาฟุตซอลชายรุ่นอายุ 12 ปี เทศบาลเมืองลพบุรี ชนะบายกระทุ่มแบน กีฬาทุ่มน้ำหนักชายรุ่นอายุ 14 ปี เทศบาลเมืองลพบุรีตกรอบ กีฬาฟุตซอลหญิงรุ่นอายุ 12 ปี เทศบาลเมืองลพบุรี แพ้ท่าโขลง 1-6 กีฬาฟุตซอลหญิงรุ่นอายุ 14 ปี เทศบาลเมืองลพบุรี ชนะรังสิต 4-2 กีฬาฟุตซอลชายรุ่นอายุ 14 ปี เทศบาลเมืองลพบุรี ชนะบางบัวทอง 1-0 กีฬาแบดมินตันชายรุ่นอายุ 16 ปี เทศบาลเมืองลพบุรี แพ้ท่าโขลง 0-2 เซต กีฬาแบดมินตันชายรุ่นอายุ 18 ปี เทศบาลเมืองลพบุรี แพ้ประจวบ 0-2 เซต กีฬาหมากรุกชายรุ่นอายุ 12 ปี เทศบาลเมืองลพบุรีเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย กีฬาอีสปอร์ต เทศบาลเมืองลพบุรีตกรอบ กีฬาเปตองประเภทเดี่ยวชายรุ่นอายุ 12 ปี กีฬาเปตองประเภทเดี่ยวหญิงรุ่นอายุ 16 ปี ประเภทเดี่ยวหญิงรุ่นอายุ 18 ปี และประเภทเดี่ยวชายรุ่นอายุ 18 ปีตกรอบ โดยผลการแข่งขันของนักกีฬานักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเพิ่มเติม ทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า จะได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ